มาที่เรื่องใหญ่ก็เรื่องของพายุซึ่งส่งผลกระทบต่อหลายครอบครัวตอนนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดเลย แล้วก็ในหลายจังหวัดอีกนะฮะ ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับจากพายุดีเปรสชันที่ชื่อว่าซินลากูได้ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน แล้วก็อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันต่อมาได้เข้าปกคลุมประเทศไทย แล้วก็ลาวด้วยนะครับส่งผลทำให้พื้นที่จังหวัดเลยตอนนี้ได้รับผลกระทบมีฝนตกหนักทุกพื้นที่ และก็พื้นที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับพื้นที่อำเภอเชียงคานแล้วก็พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยก็ได้รับผลกระทบมีน้ำป่าจากภูเขาเนี่ยไหลลงแม่น้ำก็เลยเกิดน้ำท่วมที่บริเวณตลาดสดเทศบาลเชียงกลม ที่ตำบลเชียงกลมอำเภอปากชมจังหวัดเลยน้ำท่วมถนนครับความสูงนี่ประมาณไม่ต่ำกว่า50เซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถที่จะผ่านสัญจรไปมาได้ น้ำได้เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยเสียหายนะครับชาวบ้านก็ต้องขนทรัพย์สินขึ้นสู่ที่สูง ส่วนที่บ้านสงเปือย และก็บ้านห้วยพอตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยได้มีน้ำป่าลงจากภูเขา ลงสู่ลำห้วยแล้วทำให้น้ำเนี่ยเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ได้รับความเสียหายมากกว่า10หลังคาเรือน
ครับ
ส่วนถนนเส้นนาแห้วด่านซ้ายบริเวณภูเก้าง้อมฝนตกมีดินสไลด์ลงปิดถนน แล้วก็ที่อำเภอปากชมบ้านนานกปีดตำบลห้วยบอซืนอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ที่บ้านโพนทองตำบลเชียงกลมอำเภอปากชมน้ำป่าได้เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับ นี่ก็คือสภาพที่เกิดเหตุนะฮะคุณผู้ชมครับน้ำป่าสีมันแบบนี้เนี่ยนะ
แล้วก็ไหลแรงด้วยนะคะเนี่ยค่ะนี่ภาพมุมสูงคุณผู้ชมดูสิคะปกคลุมไปทั่วพื้นที่เลยนะคะน้ำ
ครับ แล้วก็มี เนี่ยนะครับในพื้นที่ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับได้มีน้ำป่าเนี่ยเข้าท่วมรุนแรงเนี่ย7หมู่บ้าน ที่รุนแรงที่สุดมี3หมู่บ้านคือหมู่1หมู่5หมู่9ของบ้านน้ำสูบตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยน้ำป่าไหลจากภูเขาลงพื้นที่ราบแล้วก็ลำห้วย จนน้ำเนี่ยล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนมากกว่า550หลังคาเรือน โดยน้ำป่าได้ซัดเข้าไปในหมู่บ้านทำให้บ้านของชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ยถูกน้ำท่วมนะครับ ระดับความสูงกว่า3เมตร คนในบ้านทั้งเด็กเล็กคนชราต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านร้องขอความช่วยเหลือ น้ำป่ายังซัดบ้านพังไป1หลังรถยนต์รถกระบะถูกน้ำป่าซัดจนลอยไปส่วนรถจักรยานยนต์ก็มีบางส่วนที่จมน้ำหายไปเลยนะครับเจ้าหน้าที่ทหารจากกรมทหารพรานที่22และปภ.จังหวัดเลยฝ่ายปกครองกู้ภัยในจังหวัดเลยต้องระดมเรือท้องแบนเรือหางยาวออกช่วยเหลือชาวบ้านที่ไม่สามารถออกมาจากบ้านของตัวเองได้ ด้านนายสมพลลีอายุ50ปีชาวบ้านที่บ้านน้ำสูบนะครับก็อยู่ที่หมู่9เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าน้ำป่าเนี่ยมาแรง รถกระบะของเขาเนี่ยโดนน้ำเนี่ยซัดเลยนะครับแล้วก็มียุ้งข้าวเครื่องมือการเกษตรเนี่ยหายไปกับสายน้ำเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ข้าวยุงอะไรก็ไปกับน้ำหมดแล้วครับเนี่ย
ระดับน้ำนี่มัน
มันน้ำมาเร็วเกินแล้วมันออกไม่ทันครับ ว่าจะเอาออกน้ำขึ้นขนาดนี้แล้ว สิ่งผมรถแล้ว เราข้าวยุงข้าวยุงอะไรก็ไปกับน้ำหมดแล้วครับเนี่ย
ระดับน้ำนี่มันมาถึงขนาดไหนครับพี่ช่วยชี้ให้ดูหน่อยครับ
นี่ครับนี่ น้ำขึ้น ขนาดนี้
ก็ประมาณสัก2 เมตรได้อยู่นะพี่นะ
นี่นะครับ
ค่ะ
ก็ชี้ให้ดูระดับน้ำนี่เห็นไหมรถ นี่โดนน้ำเนี่ยซัดจนไหลเลยนะ
ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยอีกคนหนึ่งชื่อนางอัชราแก้วชาอายุ 69 ปีก็อยู่ชาวบ้านที่บ้านน้ำสูบอยู่หมู่ 9 นี่นะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โห
ระดับน้ำนี่มันมาถึงขนาดไหนครับพี่ช่วยชี้ให้ดูหน่อยครับ
น้ำเนี่ยมันมาแรงมากเดี๋ยวดูนะนี่รถเก๋งของเธอคุณผู้ชมครับโดนน้ำซัดเนี่ยมาติดอยู่
อืม
ความสูงของน้ำนี่สูงสักประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตรงนี้มาติดอยู่ตรง
เสาเลย
เสาบ้านนี่นะครับโอ้โหดูสิครับ
ค่ะ
อืม
ประมาณสัก2 เมตร
มันแรงขนาดนี้เลยนะเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ครับแล้วถือว่า ปรากฏที่รถมันมาได้ยังไงครับเนี่ย
น้ำมันซัดมาค่ะ
มาแรงไหมครับ
แรงมากค่ะแต่รถน่ะไม่แรงแต่น้ำมันซัดมามันก็
นะ
มาแบบเนี้ย
ระดับความสูงของน้ำนี่สูงสักประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ท่วมนะ
ประมาณสัก2 เมตร
ประมาณ2 เมตร
นะ
ท่วมเลยนะ
ครับแล้วถือว่า ปรากฏการณ์น้ำท่วมของบ้านน้ำสูบเนี่ยถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็เปล่าครับในรอบกี่ปีครับพี่
ตั้งแต่เกิดมาก็60 ปีแล้วเพิ่งเห็นนี่แหละ
เพิ่งเห็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
โอ้โหดูสิฮะ
แรงมาก
อืม
รถเก๋งนี่ลอยเลยเขาบอกว่าเนี่ยถ้าไม่มีเสาบ้านกั้นอยู่
อืม
ระดับความสูงของ
นี่รถมันลอยไป
ไปหมด
น้ำนี่
ตามน้
แล้ว
สูงสักประมาณเท่าไห
ครับ
ำทีนี้น้ำป่าเนี่ยได้ไหลลงพื้นที่ราบลงสู่ลำห้วยบ้านบุ้งเจริญหมู่
ร่ครับพี่ ประมาณสัก 2 เมตร
13 ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยทำให้บ้านเรือนประชาชนจมน้ำระดับความสูงกว่า
แล้วถือว่า
2 เมตรมากกว่า 10 หลังคาเรือนเสาไฟฟ้าหักโค่นพื้นที่การเกษตรเสียหายเป็นวงกว้าง นอกจากนี้น้ำป่าได้ไหลเข้าท่วมที่บ้านหนองดอกบัวหมู่ 5 ตำบลน้ำสวย บ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมกว่า 20 หลังคาเรือนทำให้สะพานคอนกรีตในหมู่บ้านเป็นหลุมจากการที่ถูกน้ำป่าเซาะจนเป็นรู แต่ว่ากระแสน้ำก็ยังไม่หยุดนิ่งก็ซัดพื้นที่เขาเรียกว่าสะพานคอนกรีตเนี่ยจนพังเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็รถเล็กรถใหญ่เนี่ยก็ไม่สามารถผ่านสัญจรไปมาได้ นี่นะสะพานเนี่ยพังโอ้ดูสภาพบ้านหลังนี้ฮะ
อืม โอ้โฮ
อันนี้หลังคาพังนี่ฮะสะพานนี่สะพานคอนกรีต
อา อืม
เจ้าหน้าที่ทหารต้องไปช่วยกันตัดไม้นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่จังหวัดเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพรวมหน่อยนะทางหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเลยนะครับคุณประมวลลาภจิตบอกว่าทั้งหมดเนี่ย8 อำเภอที่เกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งแล้วก็เอ่อท่วมนะครับ
อืม
ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอเมืองจังหวัดเลยมีชาวบ้านได้รับผลกระทบ550 หลังคาเรือนพื้นที่การเกษตรรับความเสียหายถนนขาด1แห่งไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยชาวบ้านได้รับผลกระทบมากกว่า30หลังคาเรือนพื้นที่การเกษตรนะส่วนใหญ่เป็นนาข้าวแล้วก็มีไร่ข้าวโพดบ่อปลาปศุสัตว์นะฮะเสียหาย
ครับ
ที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยชาวบ้านได้รับผลกระทบประมาณ100หลังคาเรือน ที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยครับอยู่ที่ตำบลนาดอกคำตำบลท่าสะอาดเกิดน้ำป่าไหลหลาก ที่อำเภอนาแห้วบ้านเหมืองแพร่น้ำเอ่อล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ลำน้ำ อำเภอด่านซ้ายลำน้ำหมันน้ำทะลักเอ่อล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนริมตลิ่งอำเภอภูเรือ อยู่ที่บ้านป่าจันตมบ้านสันติสุขบ้านแก่งไฮบ้านหนองบัว คือได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะ
ครับ
เนื่องจากน้ำเนี่ยระบายไม่ทัน
อืม
นี่นะครับ แล้วก็มีที่อำเภอภูหลวงนะครับตำบลเลยวังใส
ฮะ
น้ำแม่น้ำเลยเนี่ยเอ่อล้นตลิ่งท่วมหมู่บ้านบ้านที่อยู่ริมตลิ่งนี่ก็ได้รับผลกระทบนะฮะ
ก็8 อำเภอ
เห็นว่าตอนเย็น
ครับ
ประมาณสักเกือบ5 โมงระดับน้ำเริ่มลดลงนะคะบางจุดกลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังตลอด
อืม
24 ชั่วโมงเพราะว่ามีรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าฝนจะตกลงมาอย่างหนักจนถึงวันที่ 4 สิงหาคมอันนี้คือสภาพความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคุณผู้ชมนะ
ครับ
ครับ
หลังจากที่น้ำป่ามันพัดไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยกลับมากลายเป็นแบบเนี่ยค่ะ
อ่า
คือที่เมืองเลยเนี่ยน้ำมาตอนเช้า6 โมงเช้านะครับแต่ว่าตอนเย็นก็อย่างที่คุณเจมเล่าให้ฟังเนี่ยน้ำก็เริ่มลดลง
ครับ อ่า
อืม
อ๋อ
ทิ้งไว้แต่เศษซากอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
เป็นโคลนเลย
คือมาแรงมาเร็ว
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ลดเร็ว
ครับ ฮะ
นี่นะครับ
ทีนี้นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็รับทราบเรื่องนี้แล้วนะครับก็บอกว่าเป็นห่วงนะครับเนี่ยเนื่องจากว่าก็ได้รับทราบข่าวนี้ก็เลยสั่งการให้ทางทหารและก็ให้ทางผู้ว่าและก็เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
ระดมกำลังลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านนะครับเนื่องจากเกรงว่าเนี่ยถ้าปล่อยช้าไปเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อนนะครับเนี่ยเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของความเป็นอยู่ของชาวบ้านมากครับ
แล้วก็ในโลกออนไลน์นะครับมีการแชร์ภาพของผู้ว่าราชการจังหวัดเลยคุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะครับนี่ มาให้กำลังใจชาวบ้านแล้วก็มานอนเฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่ที่วัดบ้านโสบอยู่ตำบลน้ำสวย
อืม ค่ะ
โดยนอนกลางมุ้งอยู่ในวัดเลยคุณผู้ชมฮะ
อันนี้ผู้ว่าใช่ไหมฮะ
ผู้ว่
อ๋อ
อืม
านอนกลางมุ้งนะ
ครับ
ไม่ต้องนอนจวนเลยช่วงนี้เพราะว่าต้องเขาเรียกว่า
มาดูแล
ลงมา สัมผัสปัญหาความทุกข์ร้อนของชาวบ้าน
อืม
ครับ
ขณะเดียวกันได้มีพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้นำทีมงานเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับเดินทางลงพื้นที่นะครับแล้วก็ไปพบผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนอนกลางมุ้งอยู่ในศาลาวัดนี่นะก็เลย ให้ผู้ว่าออกมาจากมุ้งก่อน
เอาละฮะ
มาคุยกันก่อน
จะได้คุยกันให้สะดวก
อ๋อ นี่ขนาดนอนยังไม่ปลุกออกมาจากมุ้งเลยนะ
ครับ
อ่า
ก็จะได้ประเมินวางแผนร่วมกันนะคะ
นี่ฮะตอนนี้ก็คุยกันเสร็จก็ท่านผู้ว่าเชิญนอนต่อเลยครับ
เดี๋ยวจะช่วยเหลือ
<laughs>
ค่ะ ก็ออกมาพูดคุยเดี๋ยวจะวางแผนประชุมกันนะคะ
เออ
เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนต่อเนื่องกันเลย
ครับ
โอ้นี่หลายคนก็ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาชื่นชมนะฮะ
ชื่นชมใครฮะ
อืม
ชื่นชมทั้งหมดนะครับแต่ว่าเขาเห็นผู้ว่านอนมุ้งนี่เขาก็ เขาบอกผู้ว่าท่านนี้นี่ดูติดดิน
อืม
นี่นะฮะ
ค่ะ
ท่านเดียวกันกับที่ปั่นจักรยานไปทำงานหรือเปล่าใช่
ไม่ใช่ใช่ป่ะ
อืมใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุม
อ๋อท่านชัยวัฒน์เนี่ยมีคำสั่งย้ายมาที่ปทุมธานีแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาย้ายใช่ไหม
อืม
ใช่ก
อ๋อ็
เนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนกันยายนใช่ไหมฮะ
ฮะ
สิ้นเดือนกันยายนพอเริ่ม1 ตุลาคมเนี่ยเห็นว่าจะมาทำงานเป็นผู้ว่าที่จังหวัดปทุมธานี
อืม
เพราะว่าปั่นจักรยานเนี่ยนะ
ค่ะ
ใช่ท่านเดียวกันเลยกับที่ปั่นจักรยานไปทำงาน
อืม คือที่ผ่านมาท่านก็ใช้ชีวิตสมถะนะคะแล้วก็ปั่นจักรยานไปโดยที่ไม่ต้องมีรถนำขบวนเป็นผู้
ครับ
อื
ว่าของเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ม
โอ้โหนี่
ก็ หลายคนก็บอกว่าท่านน่ารัก
ครับแล้ว ท่านผู้ว่าเนี่ยย้ายจากเลยมาปทุมนะคนเลยนี่โอ้โหแบบเสียดาย
นะฮะ
คนจังหวัดเลยเนี่ยเสียดายส่วนคนปทุมธานีนี่ดีใจฮะ
อืม <chuckles>
พวกเราก็ดีใจ
เหรอฮะ
ได้ท่านผู้ว่ามา
ครับ
นี่นะครับ
ปั่นจักรยานนะ
ครับ
ค่ะ